สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับเหรียญนี้ได้มาเมื่อวานนี้เองครับท่าน ทีแรกว่าจะ เอามาให้พี่ๆเพื่อนน้องๆได้ดูได้ชมตั้งแต่เมื่อวานเลยครับท่านแต่มาไม่ได้ครับเพราะว่า มันติดอยู่ปีพศอื่นก่อนครับท่านเพราะว่าได้ก่อนมันมาก่อนหน้านั้นครับท่านก็เลยเอาปีพศอื่นมาให้พี่ๆเพื่อนน้องดูก่อนวันนี้ได้โอกาสวันนี้ครับที่เอามาให้พี่ๆเพื่อนน้องดูนะครับได้มาเมื่อวานนี้นะครับ ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับเนี่ยสำหรับเหรียญนี้นะครับท่านสวยงามมากนะครับคมชัดแจ๋วมากโดยเฉพาะบรมรูปพงท่านดูสิครับมีรอยขูดขีดไหมมีแน่นอนครับแต่น้อยมากนะครับท่านแทบจะมองไม่เห็นด้วยซ้ำครับดูสิครับ คมชัดแจ๋วไหมคมชัดแจ๋วมากครับท่าน การสึกหรอไม่มีเลยนะครับเนี่ยโดยเฉพาะตัวหนังสือชัดเจนมากครับไม่ว่าด้านหน้าด้านหลังนะครับท่าน มาดูขอบเฟืองเหรียญนี้เป็นไงบ้างครับเนี่ยโอ้โหครับใช้ได้ทีเดียวครับท่านเหรียญนี้ครับทำไมปีพศนี้ต้องเป็นลักษณะแบบนี้ ก็ไม่รู้ครับท่านดูสิครับเนี่ย กรอบเฟืองสลับเรียบนะครับ รู้สึกว่าจะมีการสึกหรออยู่พอสมควรนะครับเนี่ยเท่าที่ดูอยู่นี่ครับสำหรับเหรียญนี้นะครับรอยบุบรอยบี้ก็มีเยอะพอสมควรครับสำหรับเหรียญนี้ครับ มันยังไงก็ไม่รู้ครับเนี่ยทั้งที่ได้มาเมื่อวานนี้เองนะครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรครับท่านหลุดมืออยู่เรื่อยเลยเนี่ย อันนี้ครับประเทศไทยครับ อักษรเบลครับ สำหรับอักษรเบลนี่สามตัวชิดกันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมานี่นะครับนิดนึงนะครับท่าน จำนวนการผลิตอยู่ที่เอ้ยไม่ใช่ครับพูดผิดครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดครับท่านพูดจำนวนการผลิตเฉยครับไม่รู้จะรีบไปไหน ผมนี่ก็ เบื่อตัวเองจริงนะครับ อยากจะเลิกรีวิวลุยแล้วรอดไปซะเลยนะครับพูดผิดพูดถูกนี่อายชาวบ้านเขาเต็มทนแล้วครับท่านพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดครับท่าน ไม่ได้ติดอยู่ในสิบอันดับที่หายากนะครับเนี่ยส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับท่านแต่ลงมานี้คือแม่น้ำเจ้าพระยา และล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนี้นะครับท่าน จำนวนการผลิตเลยครับอยู่ที่ ห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนเหรียญนะครับท่าน ห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนเหรียญนะครับท่านไม่ธรรมดานะครับห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนเหรียญเนี่ยเยอะพอสมควรนะครับท่าน ในระดับ ยู เอ็น ซี เหรอครับเขาให้อยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยนะครับ ยู เอ็น ซี นะครับเขาให้อยู่เหรียญอยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยนะครับท่านไม่ธรรมดานะครับเยอะพอสมควรนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ย ส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้เหรอครับตกอยู่ที่เหรียญละ สามสิบถึงสี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับไม่มากมายอะไรเลยนะครับท่านสามสิบถึงสี่สิบบาทนี้นะครับ